สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้อมอีสานพลัดถิ่นมาแล้วพี่น้อง โดนๆ ยังมาพ้อกันครับ มื้อนี้บ่าวต้อมจะพามาเก็บหอยหวานนะพี่น้องมา นี่ครับผม หอยหวานอิสราเอลพี่น้อง ตรงที่พี่น้อง เก็บไปต้มครับผม ฝนตกพี่น้องมันออกครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม บ่าวต้อมหยุดงานครับมื้อนี้ ปีใหม่ครับพี่น้อง หวัดดีปีใหม่ครับผม ครับ มาสามคนครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มันฝนตกมันออกมาครับผม ใหม่ๆ เลย เด็ดขนาด
บรรยากาศให้พี่น้องพวกนี้ครับ
ฮะ
หน้าผา
ครับผม บรรยากาศหน้าผา หุ่นนกพิราบพี่น้อง อยู่ในฮูหุ่น แนมบ่เห็นนะครับ อ๋อ บ่ทันถ่ายติเนี่ย ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว หอยหวานพี่น้อง หุ่นมันออกมาเต็มเลยพี่น้อง หุ่นอะ พี่น้อง มันออกมา โอ้ ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนพี่น้อง เด็ดว่ะพี่น้อง หอยหวานอิสราเอลพี่น้อง ครับผม เอาไปก้อยพี่น้องครับ หอยไปก้อยครับผม เข้ามัน บรรยากาศครับ สมุนลูกสมุนกลับมานำพี่น้อง
เต็มถุงเลย
ถอดถุงไหมนะ
เออ เอาใส่มาอย่างเงี้ย
เนาะ บรรยากาศครับผม บ่าวม่อน บ่าวแดง กับไอ้ไซงอน ไอ้บุญหลง ไอ้ขี้เดือ มาด้วยครับผมมื้อนี้ บรรยากาศที่น้อง
อ๋อ มันเอียบเลยเนี่ย
มันออกมาจากไหนอ่ะ
โอ้ เหยียบเลยว่ะ
เอียบ เอียบ มันไม่เอาอะ ไม่ไง
เอาแล้วแล้ว เนี่ยบ่เห็นแล้ว
เอียบไม่เอา ไอ้แดงเอาหน่วยใหญ่ไอ้
เอาตัวใหญ่ๆ เลย
ปล่อยมัน
หน่อยๆ ปล่อยมันไปแพร่พันธุ์นะ
โอ้ หลายคัก
พี่น้อง มันอยู่พี่น้อง เห็นละครับผม
หน่วยใหญ่หน่วยหน่อยอะ
หน่อยๆ บ่เนาะพี่น้อง
ครับ ตัวเอียบเลย
หอยหวานอิสราเอลพี่น้อง
หน่อยๆ ปล่อยมัน
หลายครับ นี่ปลาครับผม
ว่ารถด่วนนะ
หน่อยๆ ครับวะ นี่เป็นสีขาวอ่ะนี่
เปียกมาสีดมัน
มันเหลือแต่ดินเนี่ย
สีขาวอ่ะ
สีขาวจะว่ามันตายเหรอ
พุ่นน่ะแม่บักใหญ่เลยพุ่นน่ะ ข้างในพุ่นน่ะ บรรยากาศพี่น้อง ตอนเช้าๆ ครับผม บรรยากาศตอน 8 โมงเช้า ฮะ
มันมีความพยายามขามมาไกลบ่
บ่เอา มันหลายนะ
โอ้ย เครื่องบินนะ
เครื่องบินไอพ่นพี่น้อง
เอาไว้อย่างน้อยซ้ำนิ้วซ้ำกีตาร์เนี่ย
บ่เอาหน่อยๆ ตัวนี้ใหญ่ สะอาดพี่น้อง สะอาดอยู่ในป่าครับผม อากาศครับผม บรรยากาศ วันหยุดพี่น้อง หยุด 3 มื้อ 4 มื้อพุ้นพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ อิสราเอล หลายครับพี่น้อง <laughs> นี่เดี๋ยวมัน
อ๋อ ตัวนี้ใหญ่เลย
ใหญ่อยู่บ่นั่นน่ะ
บ่ดอก ใหญ่เลย
พี่น้อง ครับผม กำลังเลื่อยเลยพี่น้อง หอยหวานแซ่บเลยพี่น้อง ทีเด็ดขนาดเลย หน่อยๆ พอครับผม คัดไซส์อย่างเดียวเลยครับ สมุนก็ได้ หน้าหนาวเราบ่มีงาน เราต้องหาเก็บหอยเก็บผักกินพี่น้อง บ่ได้ครับผม บ่ซั่นบ่มีเงินส่งบ้านเลย
อ๋อ หลายอยู่ เก็บอยู่นี่ก็ โอ้ย คนก็บ่มี ไม่มีบอกแค่นี้